เสร็จจากงานก็ไม่รู้ทำอะไรก็ มีคนชวนมาวิ่งมาวิ่งตอนที่ตาดีก็เลิกงานเสร็จก็ไปเดินตามห้างอะไรเที่ยวอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรมากเราก็เลยหากิจกรรมทำใหม่คือเลิกงานหลักเสร็จแล้วเราก็มาวิ่งต่อพอใครมาถามว่าทำไมวิ่งบ่อยๆบอก เราก็เลยตอบว่าเหมือนเป็นงานอดิเรก สวัสดีครับผมโจ้เดชนะครับปิยะชัยเมฆแดงเป็นคนพิการตาบอดซึ่งเพิ่งจะบอดเมื่อปี 57ที่กลุ่มเพื่อนตาบอดนี่แหละ เขา ก็คุยไปคุยมาก็บอกมาวิ่งไหมตอนเช้าอ่ะคนนี้ก็ลองมาดูกับกลุ่มเนี้ยกลุ่มวิ่งด้วยกันอะไรเขาเนี่ยวันนั้นใส่รองเท้าแตะด้วยครั้งแรกวิ่งพอกลับบ้านเนี่ยรองเท้าบวมเป็นฟองเลยเป็นฟองน้ำอ่ะพอมาสัก 3-4 ครั้งก็ มันก็ หนุกดีนี่หว่า ตอนนั้นทางกลุ่มเนี่ยเขาจะซ้อมวิ่งไปไหนกันเนี่ยประกาศหาไกด์เขานัดที่เวลานัดเนี่ยคือบอก5 โมง 5 โมงครึ่งตอนเย็นเราก็เฮ้ยตอนเย็นมีวิ่งด้วยเหรอมีไกด์เหรอเคยมาเริ่มมารอเรื่อยๆมันก็ได้นี่หว่าเงี้ยก็ยิ่งตอนเย็นทุกวันแล้วกัน หลังจากเลิกงาน ตอนแรกก็ใช้ป้ายเนี่ยครับยืนที่เสาไอ้เสาของกลุ่มวิ่งด้วยกันอ่ะคือป้ายนี้ติดไว้ที่เสาซึ่งเขามีคำบรรยายอยู่แล้วแต่ว่าของเรามันชัดเจนคือพาตาบอดวิ่งก็มีไกด์มาบ้างมีไกด์เข้ามาก็ถามว่าทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกอธิบายเข้าไปแล้วเขาก็พาวิ่งก็ลองวิ่งดูบางคนที่เขาอยากจะลองเขาก็มาถามเงี้ยเราก็เปิดโอกาสก็เอาง่ายเป็นครูสอนไกด์มาหลายคนแล้วอะคือเขาวิ่งอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยเป็นไกด์ก็มาประสบการณ์กับเรานี่แหละ
ก็เห็นแกมานานครับผมเห็นแกมาวิ่งทุกวันเกือบทุกวันนะครับ
ก็มาแกก็จะมารอแล้วก็จะเอาเชือกไปผูกเอาป้ายไปผูกต้นไม้
เอาป้ายไปติดตรงต้นไม้น่ะพาคนตาบอดวิ่งหน่อย
แกก็แล้วแต่เขาพาแกวิ่งเขาพาเดินแกก็เดินเขาพาวิ่งแกก็วิ่ง
บางคนพาแกวิ่ง4 รอบก็มี 4 รอบมีเนาะพี่โจ้เนาะ
มี
เออ
ตอนที่มายืนรอแรกๆก็ ลุ้นนะฮะว่าจะได้ไกด์หรือเปล่า ก็คือลุ้นอยู่ว่าเขาจะมาพาเราไปไหม เขาจะรู้อะไรไหมแบบนี้ เคยมีคนถามว่ามารอนี่รอนานแค่ไหนก็ บอกเขาไปว่า จะเราให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ในการรออย่างบางทีเรามาถึง4 โมงก็รอถึง5 โมง
เคยมีครั้งหนึ่งคือผมมาประมาณทุ่มแล้วนะ เห็นแกยืนอยู่ผมก็ ตอนนั้นคือผมไม่กะไม่วิ่งหรอกผมก็ เอาไงวะ เอาพี่โจ้สักสองรอบป่ะ คือเห็นแกอยู่ทุ่มแล้วเริ่มถามว่าแกมาตั้งแต่กี่โมงแกบอกแกมาตั้งแต่6 โมงโอ้โหทุ่มแล้วเหรอชั่วโมงเลยนะอ่ะไหนก็มาอ่ะปะก็พาไปหลังๆก็เริ่มมีคนพาแกวิ่งเยอะผมก็สบายใจ
ถ้าไม่มีในวันนั้นไม่มีก็แห้วกลับไปแต่บางทีอ่ะเรารอไป1 ชั่วเกือบชั่วโมงเงี้ยพอเรา จะเลิกแล้วพอดีก็มีคนมาถามว่าจะวิ่งไหมจะพาวิ่งแต่ว่าวิ่งได้รอบเดียวนะก็โอเคเราก็เอา ในการมองของลุงก็คือว่า เรามาวิ่งอ่ะก็คือมาวิ่งแล้วได้วิ่งโอเคแต่ว่าถ้าเกิดคนคิดว่าถ้ามารอชั่วโมงหนึ่งแล้วได้วิ่งแค่20 นาทีเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่คุ้มอ่ะแต่เราใช้เวลากับมันอ่ะเราอยากจะวิ่งเราได้มาถึงจนขั้นวิ่งแล้วก็โอเค ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าอีกทีหนึ่งแต่ส่วนมากจะได้ แต่เราไม่เอาที่ว่าไม่ได้มาเป็นความท้อไงว่าพรุ่งนี้ไม่มาแล้วไม่ใช่ แต่มันกลายเป็นการลุ้นมากกว่าจะโดนไหมวันนี้จะโดนไหมวันนี้จะโดนไหม จะแห้วไหมอย่างเงี้ย
ใช่จับอย่างนั้นแหละ แล้วก็บอกพี่โจตอนครบรอบที่เสาร์นี้ ครบรอบเสาร์นี้ 37 ครับ ไม่เร็วมากนะครับ บางทีการพาพี่โจวิ่งก็เป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนผมเหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนผมหลาย ๆ คนก็พูดเหมือนกันว่าแต่พี่โจยังแบบมาวิ่งได้เลยอะไรเงี้ยรอบสวนลุมเงี้ยพวกมันก็พยายามเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการกลับมาวิ่งเหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าการพาพี่โจมามันไม่ใช่แค่ เราแบ่งปัน เราก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองด้วย
วันนี้ไกด์คนที่122ผู้ชายคนที่67ครับ
นับไปด้วย สุดยอดสุดยอด
พี่เป็นไกด์ให้ลุงโจ้มา56ครั้งแต่พี่จำไม่ได้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ เราไม่รู้ไม่ได้จำว่าเรารู้จักกันตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่เขาจำเก่งนะเขาเป็นคนที่จำเก่งแล้วจำไกด์ได้แค่จำเสียงก็รู้แล้วนะว่าใครนะ
ตอนนี้ไกด์ที่เป็นแชมป์ก็คือพี่กระแตจำได้เลยว่าเขาเริ่มเป็นไกด์ให้เมื่อ 19 กุมภาพันธ์ 63 ครั้งแรกแล้วปีนั้นปี 63 เนี่ยเขาก็ได้ 39 ครั้งก็คือนำอยู่ ตอนนี้นะเมื่อวานเนี่ย ของเขาเป็นคนที่ 56 แล้วเห็นพี่ลงในเพจเนี่ยเปลี่ยนไกด์มาหลายคนแล้วพี่รู้ไหมพี่ย้ายไปกี่คนก็เลยทำตารางไป Excel อ่ะเริ่มแต่วันที่ 1 มกราคม 63 ก็วันปีที่ 63 ปี 63 นี่นับไปแล้วได้ 85 คนเป็นผู้ชาย 45 ผู้หญิง 39 แล้วพอต่อละนับต่อมาก็ ปีนี้รวมแล้วก็เป็น 121 ซึ่งที่วิ่งมาจริงๆน่ะก็คือปี 62 ปี 62 นี้แห้วไป 6 วัน ปี 63 แห้ว 8 วัน ปี 64 นี้ ยังไม่โดนโควิดครับ คนทั่วไปที่วิ่งอยู่แล้วนะฮะถ้าเห็นคนพิการอยากจะวิ่งเนี่ยลองช่วยมาพาเขาวิ่งหน่อยครับ และคุณจะได้ประสบการณ์ว่า ในการดูแล คนอื่นเนี่ยเป็นยังไง คนพิการที่ต้องการจะวิ่งหรือต้องการออกกำลังกายแล้วแบบไม่กล้าเอาง่ายๆเราอยากทำเราก็ต้องทำ คือไม่ใช่ว่าคือเราอยากแล้วเราลังเลต้องใช้ความตั้งใจครับ และความอดทน